สวัสดีค่ะพี่น้อง เด้ ยายนัดเราช่วยนี่ เตรียมตัว ลิด ได้แก่เนื้ออันที่ตอนนี้ ช่วย ผัดเปรี้ยวหวานเลย จะผัดเปรี้ยวหวานสักครึ่ง แล้วก็แกงส้มสักครึ่ง อะไรทำไรไม่ใส่ถุงมือไม่ชินเลย ติดใส่ถุงมือเวลาทำไร ถุงมือก็หมดแล้วนี่เปลืองนี่ใช่ เพราะเป็นคนที่ว่าติดถุงมือเวลาทำอะไร อยู่ห้ามไม่รู้หรอยไหม ผัดเปรี้ยวหวานครึ่งนึง แกงส้มครึ่งนึง แต่เจ้าราดนัดพอดี ปลามันๆ หรอยๆ มาแกง นี่รู้ไหมราดนะ ยายนัดนี่ หน่วยเท่าใดแต่นี่ แพงไหมเอ้ย ต้องกิน 5 ยูโรแต่นี้ 5 ยูโรแต่นี้ ยูโร 39 นะ 39 ยูโร 39 39 คูณ 5 เท่าใดวะ ไม่ค่อยเป็นเลขอยู่นี่ Mon amour, ton ne pas 5, c'est combien? Je voulais savoir pour ananas là. C'est combien ça coûte en Thaï baht? โอ้ ยายนัดหน่วยนี่ 200 บาท พี่น้องเอ้ย ตายแล้วแหละ แต่มันแพงที่ตา บ้านเราหน่วยเท่าใดอะพี่น้องอะ อยากรู้ ผัดเปรี้ยวหวานอร่อยทีต่อเช้า ไอ้นี่ไว้แกงส้ม นี่ไว้แกงส้มครึ่งหนึ่ง ผัดเปรี้ยวหวานครึ่งหนึ่ง ถึงกินไว้กินสักสองชิ้น ไว้กินสักสามชิ้น หวานไหมไม่รู้ ลองชิมเลยก่อน อร่อย เปรี้ยวๆ หวานๆ หรอยๆ อันนี้ผัดเปรี้ยวหวาน อันนี้ไว้แกงส้ม โอเค ก็มาติดตามผัดเปรี้ยวหวานกันนะพี่น้องนะ ต่อเดี๋ยว